เอาละครับครับสวัสดีทุกคน เฮ้ยไอ้หน้าตูดทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในแมปที่มีเอาเริ่มแล้วไอ้สัตว์เอ้ย อะไรเนี่ย game pass เดี๋ยวนะ เฮ้ยครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมครับใน map ที่มีชื่อว่า Bear ครับพึ่งมันไปว่าอะไรรู้ไหมครับ มันไปว่า แบมือนั่นเองครับ แบมือแบบเดมือจุ๊บออกไป พี่มีแต่หัว เฮ้ยเมื่อกี้ ผีไม่แต่ตัว ใช่ไหม อ่ามันมันมีหมดมันมีครบไม่ใช่อะ อ่าเราก็ผมขอเรียกระดับแล้วกันไหนๆคนมันก็แลกเยอะกันหมดแล้วโอ้ย ระบบที่แบบ หาเกมนะ ไม่ใช่ครับ พูดต่อนะครับแมปแบร์น่ะมันแปลว่าหมีนั่นเอง หมี หมีออย ให้คุณเอาชีวิตจากพัสเตอร์ทำงานต่างๆนะครับ และเอาห้ามโดนคิวเด็ดขาดนั่นเองเขาบอก กลัว สวัสดี ฮัลโหล ไอเอ่อ ผมไม่ได้อยู่ข้างในห้องนี้ใช่ไหม เพื่อนมึงอยู่กับกูไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคิดขอตามอยู่แล้วกันนะเพื่อนเพื่อนอยู่ไปไหนฉันตามด้วย เออ โอ้โห โอ้โหกูกลัวแล้วอยู่ในห้องนั้นเอา เอาชีวิตเดี๋ยวแค่หกคนละโอ้โห ตามหาของก่อนแล้วกัน เสียงมันก็น่ากลัวที่ไหนอันนี้ห้องอะไรเนี่ย เดินเข้าไปดู ผมกดบ้าดิ คุณหญิงครับ คุณหญิงเอ่อ อะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไม่เป็นนะคุณผู้หญิงครับ กูทำเลยครับกูหนีก่อนนะครับ ผมไม่ตามหางานไม่เจอจริงๆอะไรวะ ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ฮะ Danger of Death อันตรายระวังความตายโห เพื่อนครับเพื่อนหนีผีมาเหรอ อยู่ข้างหลังกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรหรอ ไหนตั้งสองนาทีไอ้น้าตูดโอ้นี่สกินวิ่งโอเค เพื่อนมีอะไรหรอ ฮะ อะไรวะเพื่อน ทำคุณผู้หญิงไปดีกว่า คุณผู้หญิงน่าจะดูรู้เรื่อง คุณผู้หญิงครับ คุณแอบใช่ไหมครับ คุณแอบใช่ไหม หนีแล้วไอ้เหี้ย กดเฟลได้หนึ่งอันกูยังงงอยู่ กูไม่เข้าใจ ไม่ความว่ายังไง เออผมงงจริงด่านเนี้ย กูงงไปแล้วด่านเนี้ยมึงอะอย่าเรียกแรปกูขอร้อง กูรอดพ้นหมีนะแต่ว่า กูหาหมีไม่เจอแล้วอีกอย่างมืดมากกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ครับหากูเรียกแบบนี้ขอเรียกขอเรียกแมมนี่บักบัวเจ้าเรียกแมมนี่บ่บักหัวฝ่าบักหัวผม หัวล้าน เดี๋ยวเรา กูเอาแบบนี้โย่วนแบบนี้ บักดูข้างหลัง กูไม่น่าเรียกแบบนี้เลย สตาร์ติ้งเพลงอีกเดิมเหมือนเดิม อาบิควิดอ่ะ เว้ย มึงเป็นหมี แล้วคิวพวกนี้เพื่อไม่ให้เหรอโอ้โห อะไรเนี่ยเออ หนีก่อน ทอดแต่พี่พูดฟาเวอร์ดูหน้าตาหมีดิเดินวิ่งอย่างอันดาดเลยวิ่งไปหาคน ที่ค่ะ วิจะเชื่อใจ อย่างเกี้ยอะไรมึง อุปาก เฮ้ยหาคนก่อนแต่คนไม่อยู่ ไอ้คุณคุยไอ้หมูคุณคุย หันแน่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า กูไม่น่าเรียกแบบนี้เลยสัตว์ เออทำไมเสียงตัว ว้าฮัลโหล คนอยู่ไหนกันหมด พวกมึงหนีไปไหนกูไม่เคยเล่นผ่านเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมต้องแตะใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮ่าตายฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนที่เหลือกูไม่รู้ว่าหายไปไหนกันหมด เฮ้ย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  ข้าตามเจ้ามาฮ่าเจ้าตายไปฟะ ทำไมเรียกมึงอึดจังวะฮะเออตายโอ้โห โอ้อาตีตีตีเอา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 ตายตายโอ้ ตายยัง ตายแล้วโอ้โห เดี๋ยวสามคนครับ อย่างนี้แล้วกันครับ อาจจะไม่มีคนอยู่แต่อาจจะมีคน กูเริ่มเป็นแบร์ซึ่งแบร์เนี่ยมันเล่นง่ายมากเลยนะ บอกตรงแต่ไม่ใช้สำหรับแต่ไม่ไม่ใช้สำหรับแบบนี้เว้ย กูเล่นไม่ได้เลยทำหาห้องที่แม่งมีคนอยู่แทบไม่เจอ หำแดงเลย คือหำผมจะดำก็เถอะเว้ยไม่ได้แล้วโอ้โหดูดิดูข้างหน้าข้างหน้า ฮัลโหลอยู่อยู่อยู่ทางนี้ ดูดูดูจุดข้อตีเจ้าข้าตีเจ้าเออตาย สองคนแล้ว เจ้าหนีทำไมอ่ะป้องกันปกป้องคนเหรอ เจ้าเป็นใครตายคือถือเดี๋ยวพูดเดียวแล้วบอกว่าเจ้าอยู่ไหน พวกมันน่าจะหาอยู่แถวๆนี้ แต่คนสุดท้ายแม่งชอบยากสำหรับกูเสมอ โอ้ยมึงนี่จะมองกูเนี่ยหันไปข้างหน้าดูบักฮา โอ้โหนี่ครับความลำบากของการหาคนแรก และอีกอย่างผมมองรอบข้างไม่ค่อยเห็นอีกต่างหาก แต่อีกอย่างอะไม่ใช่ว่ามันตามหลังกูโดยที่มันไม่รู้ มีชีส ไม่อยู่ใกล้ห้องนี้อะรำคาญว่ะ Give me the cheese อะไรไม่รู้ กูหาคนสุดท้ายไม่เจอจริงๆนะบอกตรง คอยบอกตรงกูหาบ่เห็น นะครับผม หาไม่เห็นจริงเหรอเฮ้ย แอบเนียนนึงวะนี่ทำภารกิจนะเนี้ยพวกเนี้ยโอ้โห ว่ามันหายากจริงอะ สมคำล่ำลือกับชายคนนั้น ที่ชื่อว่าคชา นั่นแหละไอเติม มันดูด่านนี้มันเป็นเขาวงกต กูหาเห็นแล้วแต่มันเสือก ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเฉยเลย ไม่นะ ผมแพ้ชนะว้า ใช่ชีสองชีสที่มันชีสที่เรา หามึงไม่เจอนะไอโดดไอโดดจ๋า โดดบักโดด อันนี้มันวิ่งอย่างเร็วหา ตายตายตาย ข้าข้าเจ้าได้แน่นอน เดี๋ยววินาทีสุดท้ายแล้วใจไอ้เหี้ยเด็ดหลุด มึงอ่ะ ดีกูไป มันก็ไม่กูแพ้เฉยอะครับ ไม่ทำไม ทำไม เอาครับผมว่า Survivor เธอเธออ่ะโอ้คลิปนี้แม่งอย่างนานสิบนาทีอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นความสนใจ ผมจะไม่เรียกห้องอยู่ข้างล่างนี่แม่งน่ากลัวชิบหายเลย ไปเล่นปากกลัวเล่นๆหน่อยแล้วกัน เออยาฟีโมคี นาเมรูฮะ อ่ะอยากจังเลยนะ ไปข้างหน้าอ้า เฮ้ย มึงลงไปแล้วเหรอ ความจริงแล้วผมเล่นเก่งนะปากกลัวเราเริ่มเกมแล้ว ไม่ได้ใจผม ผมเป็นคนเหรอเอา ถ้าเราเอาชีวิตรอดและห้ามโดนคิวเด็ดขาดนะครับ โอ้ยน่าเบื่อว่ะ